สภาแกนนำได้เกิดมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ในการลดเลิกละการใช้สารเคมีและ ที่ ลดการใช้สารเคมีลงเกือบ 60% ทั้งหมดครัวเรือนที่ได้ดำเนิน
ท่าน กำนันสงวนศรีเพชรกำนันตำบลลุ่มระวี พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกอกหรือชาวตำบลลุ่มระวี
นายสมชายการอิน ผู้ใหญ่บ้านกอกหมู่ที่2ตำบลลุ่มสำเร็จเป็นอย่างยิ่งและก็ก่อให้เกิดสร้าง กฎกติกา ในหมู่บ้านก่อให้เกิดจิตสำนึกในการ
สื่อต่างๆที่เราสามารถรับเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชื่นชมมากนะครับอย่างที่
หมายถึงว่าหมักแล้วนี่ถึงจะ
ครับ
15 วันถึง
หมักไว้ใช้15 วันก็เริ่มใช้ได้ แต่ก็ไม่เข้มข้นเท่ากับถ้าให้เต็มที่ก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งได้เลยใช่ไหมครับใช้ได้เลย
ครับผม
ครับ
ครับท่านต่อไปครับขอเชิญ ครับลำดับสุดท้ายนะครับคุณต้นแบบ ต่อไปครับขอเชิญนางจันที สวานิ ครับ ฐาน หนึ่งไร่ ไม่ยาก นะครับ
ท่านกำนันยอนแล้วเราไปร่วมลงแขกเกี่ยวข้าววันนี้เป็นโอกาสดีฝนไม่ตก
นี้58 บาท นะครับขณะที่พ่อค้าส่งเรา65 บาทถึง70
ครับที่ศาลาครับ
ให้หลานสาวมาดูว่าตอนเขาเล่นอะไรอย่างนี้
โอเค สวย
ปลานิลจะมามีหมูทางนู้นมีเป็ดไข่ไก่ ไข่ไปทางฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นก็ได้
ปลาช่อนปลาดุกเต็ม
ตัวนู้นเป็นไม้ยืนต้นพวกมะนาวพวก
ก็มีครับ
เนี่ย โอ้โหสบาย
ฮะ
มันอยู่สูง นี่ครับนายปุ๋ยอินทรีย์ที่เราชาวบ้านเขาจะทำ
ทางนี้มันเป็นพวกผัก
ง่ายๆนะครับทำเสร็จแล้วที่ครับจะเป็นผลลัพธ์แล้ว
อย่าเป็นไรบอกมาที่ไหน ต้องลองไปทำ จะรู้ ปุ๋ยใส่ในนา
น้ำหมัก
ใส่นาป่ะ
ปลาไหลเพียบเลยครับ
ปลาไหลใช่ไหม
ปลาไหลเยอะมาก ครับ ไป
มันเยอะๆเลย
คว้าแล้วก็ดึงเข้ามาหากัน
โมน้ำเธอสุดยอดเลย สู้สู้กศนสู้สู้ สู้แข่งกับนายอำเภอแล้ว
เสร็จ
หนึ่งสอง
เสียงดังเสียงดัง
เยอะเลย
มายัง
ไหนเด็กนักเรียนขอเด็กนักเรียนสักสองคนเร็ว
เด็กนักเรียนสองคน
นักเรียนเร็ว
สอนเด็ก